สั่งกล่องสุ่มพิมรี่พายนะคะ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า 1 ชิ้น ราคา 1,000 บาทนะคะ อันนี้ก็คือได้มาหนึ่งกล่องจริงๆแล้วสั่งไป เครื่องใช้สุ่มเครื่องใช้ 1,000 สุ่มเครื่องใช้ 200 สุ่มของใช้ 50 บาท สุ่มของใช้ 20 บาทนะคะ แต่มาทีแบบกระปิดกระปอย อันนี้เครื่องใช้ 1,000 มาก่อน เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ เป็นของใช้มูลค่านะคะ 1,000 บาท แต่พิมรี่พายบอกว่าข้างในน่ะ ของมูลค่ามากกว่า 1,000 บาทอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ดูว่าจะจริงหรือเปล่านะคะ แกะยากนิดนึง พิมรี่พายจะค่อนข้าง แพ็กเกจอะไรของเขาค่อนข้างดี ดีจนแบบ เฮ้ย แกจะแพ็คอะไรกันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้างในนี้แบบว่าค่อนข้างดีเหมือนที่ว่าสั่งของอย่างอื่นมานี่กว่าจะแกะบับเบิ้ลออกได้นะคะ ยากมาก โอ้ย นี่ก็ลำบาก จะสำเร็จแล้วค่ะ แป๊บนึง จะรู้ว่าข้างในเป็นอะไร อะไรเนี่ย 1,000 บาทจะได้อะไรเนาะ อะไรอ่ะ เดี๋ยว สมาร์ทโฮม คือเครื่องอะไรอ่ะ อุ๊ย เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง ได้หม้อหุงข้าวดิจิตอล อ๋อ เป็นหม้อหุงข้าวดิจิตอลที่ว่าสามารถแยกน้ำตาลออกมาได้อะค่ะ เนี่ยค่ะ อุ๊ย ออกไม่ได้ โอ๊ย อ่ะ หนักจัง โอ้ เป็นหม้อหุงข้าวดิจิตอลค่ะ 1,000 บาทที่ว่า มันจะสามารถแยกน้ำตาลออกมาจากข้าวได้สำหรับคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ได้มา 1 ชิ้นนะคะ ในราคา 1,000 บาทค่ะ